รหัสดึงดูดเงินจากจักรวาล คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบางคนเหมือนมีแม่กุญแจเปิดคลังสมบัติของจักรวาล มีเงินไหลเข้ามาเรื่อยๆ แต่บางคนกลับทำงานหนักแค่ไหน เงินก็ยังไม่พอใช้ วันนี้ฉันจะมาเฉลย รหัสดึงดูดเงินจากจักรวาล ที่ทุกคนสามารถใช้ได้จริงค่ะ วิธีใช้รหัสจักรวาลดึงดูดเงิน หนึ่ง รหัสความคิดจักรวาลสะท้อนสิ่งที่คุณคิดเสมอ ถ้าคุณตั้งรหัสความคิดใหม่ว่า เงินเป็นพลังงานที่ไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ความถี่นี้จะส่งสัญญาณดึงดูดเงินเข้ามา สอง รหัสอารมณ์ อารมณ์คือกุญแจสำคัญ เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณ เหมือนคุณได้รับเงินแล้วจริงๆ จักรวาลจะส่งพลังงานนั้นกลับมาคูณ สาม รหัสการลงมือทำ เงินไม่ได้มาจากการรอ แต่จากการกระทำที่สอดคล้องกับความมั่งคั่ง เช่น การเปิดโอกาสใหม่ ลงทุน พัฒนาทักษะ นี่คือการยืนยันต่อจักรวาลว่าคุณพร้อมแล้ว สี่ รหัสการรับ หลายคนปิดกั้นตัวเองโดยคิดว่า ฉันไม่คู่ควร จงเขียนและท่องว่า ฉันคู่ควรกับเงิน ความมั่งคั่ง และโอกาสดีๆ แล้วคุณจะเห็นว่าช่องทางเงินใหม่ๆ จะเปิดขึ้นตัวเลขรหัสจักรวาลในการดึงดูดเงิน แปดแปดแปด ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ เงินทองไม่ขาด เจ็ดเจ็ดเจ็ด โชคลาภ โอกาสที่มาพร้อมเงินแบบไม่คาดคิด หนึ่ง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  การเริ่มต้นใหม่ทางการเงิน ประตูแห่งความมั่งคั่งกำลังเปิด หก เก้า พลังแห่งสมดุล การหมุนเวียนของเงินที่เข้ามาและไหลกลับมาเสมอ วิธีใช้คือ การเขียนตัวเลขเหล่านี้ลงในสมุดดึงดูดด้วยการท่องเป็นรหัส หรือใช้ในการทำสมาธิร่วมกับการตั้งเจตนารมณ์ จักรวาลจะตอบสนองต่อความถี่ของตัวเลขเหล่านี้ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ตัวเลขจักรวาลไหนที่คุณรู้สึกเชื่อมโยงที่สุดในการดึงดูดเงิน ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ สนใจเรียนรู้เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยจิตใต้สำนึก ติดต่อได้ที่ ศูนย์พัฒนาศักยภาพพลังจิตใต้สำนึก